กำลังจะไปนอนนะ อันนี้คือคลิป อี พี ที่สี่ใช่ไหม นอน เอ้า แป๊บ วางเตียงให้เขาก่อน มานอนมา ตอนเช้าแล้วจะไปขุด
นี่
deepslate นะ เอามาทำพื้นบ้าน เอ ขุด deepslate ประมาณสี่สิบอันพอ เมื่อกี้ขุดไปเจอเหล็กด้วยโอเค
กูลงห้าสิบ
สี่สิบอันแล้วก็ตัดนี้ก็ขึ้นมาด้านบนแล้ว มาเผาเหล็กก่อนแล้วกัน อ่ะ ใส่เข้าไป เอาถ่าน เอิ่ม อยู่ไหนวะ
เออ
อันนี้ไง
ด้วยย้อนกลับด้วย
เอามาปูพื้นรัวๆเลย อือหืออื้อหือ ได้เพียบเลย สี่สิบอันเนี่ย
หัวตรงกูนี่มันอะไรเนี่ย creeper มาสักตัวดิ
โอเค ขอปูให้เสร็จก่อนแล้วกัน
ฮัลโหลยังอยู่ปะเนี่ย
โอเคตอนนี้ก็ปูพื้นเสร็จแล้วสวยขึ้นเยอะเลย จะต้องได้เห็นนะหืมอย่างสวย เอ่มขุดตรงนี้ออกเดือ ขุด ขุดออกก่อน โอเค สวยขึ้นเลย นี่เอาต้องปูอีก
หมามีขี้บ่นเลย แป๊บๆกำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำตรงนั้นต่อนะ ไปทำฟาร์มต่อ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้ว
ไหนว่า Enderman
ด้านบน ตกใจ Enderman Enderman มันมาแล้ว มันอยู่ไหน
มันโกรธกู
ฉันฉันขอฆ่าซอมบี้
กูตายแน่
อุ้ย ดอกหมวกดอกหมวก
กูตายกูตาย
ยิงมาดิ
กูตาย
โอ้ย
กูไม่ได้โดน Enderman ฆ่าแต่กูโดนแต่กูตก
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไอ้จ้าธนู drop ด้วยนะ ยิงตัวเองตายไป
ธนูเลยวะ
ธนู enchant อะ โอ้ยโอ้ยแหละค้างค้างเลยเมื่อกี้ ธนู enchant power ว่ะ
power power อะไร
power สองเอาไปไหม
power สองเลยเอามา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 เดี๋ยวกูต้องใช้
เอาลูกธนูไปด้วยเอาลูกธนูไปด้วย
เอามาเอามาเนี่ยเอามาเนี่ย
เอานี่ไปด้วย เอานี่ไปด้วย เอานี่ไปด้วย
เฮ้ยโอ้โห ไอ้นี่อะไรวะเออความคงทนมันเยอะกว่าคงทนคงทน คงทน
ถ้างั้นเดี๋ยวปูสลับกันแล้ว ปูสลับยาวๆ
หมากูอยู่นิ่งๆเลย
จึ๊บ
ได้ลูกธนูยี่สิบสามอันใน
ระหว่างที่ไปปูพื้นนะ ดูสิ่งที่คุณนินจาเขาทำนะ อื้อหือ บ้านรวยจัด โอเคตอนนี้เราก็มีลูกมือในการช่วยทำฟาร์มละ
เย็นๆหน่อย
easy ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มข้าวนะ
นี่ก่อน
ส่วน
มันอยากบอกว่าสิ่งนี้
ส่วนอีกฟาร์มหนึ่งเราก็จะทำเป็นฟาร์ม ฟาร์มอะไรวะ ฟาร์มมัน ตัดไปตอนที่ทำฟาร์มมันเสร็จด้วย โอเค ตอนนี้ก็ปูพื้นที่มันฝรั่งเสร็จแล้วแต่พรวนดินยังไม่เสร็จ ถ้างั้นไปเอาจอบ นินจาเขาจะบอกว่ามีไก่เพียบเลย ไปดูดีกว่า มีเท่าไหร่ กี่ตัววะ โอ้โห เยอะว่ะ จ้าอาจารย์ เปลี่ยนหินตรงนี้เป็นอ่าหญ้าดิ
ไหน
ไม่งั้นเดี๋ยวแกะมันไม่มีอะไร กิน โอเคไปพรวนดินต่อดีกว่า อีกนิดเดียว
มันเดี๋ยว
เออไม่แล้วมันฝรั่งอยู่ที่ไหน
เดี๋ยว
มันฝรั่งอยู่ที่ไหนจ้า
อ้าวไม่อยู่ที่มึง
ไม่ได้อยู่ จะอยู่ที่ไหนอะ
จะบอกว่า
ตัวอะไรเอาไป
ในกล่องอยู่ในกล่องอยู่ในกล่องมีเพิ่มในกล่อง
โอเค เดี๋ยวไปเอามันฝรั่งก่อน
ไม่
อาจารย์มันฝรั่งอยู่ไหนอะ กลับมาได้แล้วนี่
อ้าว ไม่เจอเหรอ
ไม่เจอ
ไม่มีเลยเหรอ
อยู่ไหน
กูตายแล้วทำศพไว้ดิ
โอ้ยต้องรีบไปหาก่อน ฉันว่าอยู่แถวนู้น มันฝรั่ง drop ยากนะ เดี๋ยวเดินหาก่อน มันไม่น่าจะยังไม่ respawn หรือ respawn แล้ว มาช่วยด้วยมา
เดี๋ยวไป เอ้ยเดี๋ยวย่างเนื้อก่อนดีกว่า
เฮ้ยหมา เอ้ยหมามาหมามาเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย มันอยู่ไหนวะมันฝรั่งอะ มันฝรั่งนะอยู่ไหน โอ้ตกใจว่าหมาโดนอะไร มันฝรั่งฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหนก่อน อะไรตาย
กูจะยิงธนูใส่ กูจะยิงใส่ธนูใส่แมงมุมแต่ไปโดนหมา
โอ้
หมามันเป็นลูก
แต่ไม่กัด
เดี๋ยวให้แฮมกูให้หวานมันก่อน
เย้
เลือดยังไม่เต็ม
เราไม่มีอะไรปลูกเลย ถ้างั้นฉันเปลี่ยนภารกิจแล้วกันที่ฉันจะทำวันนี้ ขุดอันนี้ออกก่อน มันไม่ค่อยสวย มันดูรก จริงๆนะ ไม่ได้โม้
อาหารเหมือนเดิม
โอเค ภารกิจของฉันก็คือทำสะพานข้ามไปด้านนู้นให้ได้ เริ่มการก่อสร้าง เตรียมวัสดุก่อน อันนี้ก็น่าสนใจ
โหกูเดินมาอย่างไกลเลยว่ะ
เอามาด้วยแล้วกัน
เดินมาอย่าง เดินมาอย่างไกลเพื่อเอาผัวนี่
เอามาด้วยเป็นอันที่ยี่สิบ อย่างละยี่สิบสี่อันแล้วกัน ไป ขึ้นไปก่อสร้างกัน
ไอแฮมมึงอย่าอย่าฆ่า อย่าฆ่าวัวนะถ้าได้วัวไปแล้วอย่าฆ่านะ
จะฆ่าวัวไหมเลี้ยงให้เยอะๆก่อน
ไม่ตาม อืม
อืม โอเค ใช้หินนี้ก่อสร้างก่อนแล้วกัน
กำลังเดิน กำลังเดินทางไปที่วายลบสิบห้า
ก่อสร้าง อือหือ
เดี๋ยว
ก่อสร้างอีกนานอ่ะ ต้องเร่งสปีด โอเค ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้ว โคตรสวย ก็ไม่เกิด ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าดูดีนะ เป็นไง มีเอาของแพงมาติดด้วยนะ แลนเทิร์น อย่างแพงอ่ะ ไปดูตรงคุณนินจาดีกว่า เขาทำอะไรอยู่ เปิดสายคุณนินจา ตอนนี้คุณนินจาเขาทำอะไรอยู่นะครับ
ได้ ทำปุ๋ย ได้มาสิบสองอัน
เอาปุ๋ยไปทำอะไรครับเนี่ย เอาขอโทษครับ
เอาปลูกข้าวเอาไปให้แกะกินเขาจะได้เจียนมัน
นี่มันวิถีชาวนา โอเค ตรงนี้เขาปลูกต้นซากุระด้วยว่ะ สวย เดินข้ามไปอีกฝั่งโดยง่าย ไม่ต้องเดินอ้อมละ ก็ดูดีขึ้น มั้งนะ แกะเต็มเล้าเลย น่าเปลี่ยนตรงนี้เป็นดินให้หมด ถ้างั้นเปลี่ยนเลยดีกว่า โอเค ก็ขอปิดคลิป อี พี สี่ ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกัน วันนี้เราได้สะพานใหม่ ที่เลี้ยงข้าวและแกะที่เยอะมาก ที่เราลื้อเล้านิดหน่อย ก็จบไว้แล้ว บ๊ายบาย